มามีใส่เสื้อให้ทีไรเป็นเหงา ตลอดเลย อากาศมันเย็นแม่ลูกมามียังหนาวเลย นะคนดี นะนะคนดีนะนะคนดี มามีรักหน่อยแล้วมา มามีรักมามามีกอดมา มา นำโชคนำโชคนำโชคค่ะมันเป็นยังไงนี่มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเนี่ย อุ้ยทำหน้ามูทุยใส่เสื้อให้ทีไรทำหน้า เป็นยังไงมันเป็นยังไง มันโกรธแม่มัน โกรธแม่เหรอโกรธแม่เหรอลูกโกรธแม่เหรอ วันนี้มามันโกรธแม่เหรอ มันโกรธแม่เหรอ